อ้าว <coughs> มาหยังเพิ่น
มาขายของตัวจ้า
มาขายสเตียงหยังมงคนอยู่นี่
เอาคนไปอยู่ไปขายให้หมาติ
อ้าว
เพื่อน มึงว่ากูกับอีนั่นไผสวยก็ต้องมึงดูแล้วเพื่อน ผู้ใดสิมาสวยสู่เพื่อนรักกูได้จะคนแล้วนี่ มึงน่ะคือยืนหนึ่งคือที่หนึ่งเลย แต่มันหุ่นดีกว่ากูเด้หุ่นดีหามันหยังจอยกับจอยกูว่ามันคนขาดสารอาหาร ว่ามันปอลิโอคานจอยแหงก็เจ้าไม่ตะเกียบนี่
ไม่ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ <laughs> คนหมั่นเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าคือยืมเงินแม่นกเจ้าติดหนี้แม่นกเด้
ว่ายกูเป็นหนี้คนกูไม่เคยใช่หรอก
คือเป็น
ว่ายกูยืนนั่งซ้ำกูรักได้แล้วนะ
คือเป็นยังสั้นคือสิบ่ใส่
เป็นสั้นแล้วมันนิสัยของกูเว้ย
เราบ่ให้แล้วเดี๋ยวเจ้าติดหนี้เรา
ในเงี้ยไงมันไปฟ้องเอาศาลพระภูมิพุ่น
เขาบอกว่ากินปลาแล้วจะฉลาด ผมกินปลาทุกวันเลย ไม่เห็นมันจะฉลาดเลยอาจารย์ มันเป็นเพราะอะไร
มึงมันโง่ไง มึงโง่เชื่อว่ากินปลาแล้วฉลาด แล้วมึงก็ไปทำตามด้วยการไปกินปลา แล้วมึงก็มานั่งบ่นว่ากินปลาแล้วไม่ฉลาด การกินปลาเนี่ยมันบำรุงสมอง มันมีโอเมก้าสามหรือเปล่าว่ากูจำไม่ผิดนะ มันมีคุณสมบัติต่อการบำรุงสมอง การกินปลาไม่ได้ช่วยมึงฉลาด แต่การกินปลาทำให้สมองมึงดี สมองมึงแข็งแรง แต่ถ้ามึงไม่มีสติสัมปชัญญะในการฝึกสมองมึงไม่อ่านหนังสือไม่พัฒนาสมองไม่รู้จักฝึกคิด ในสิ่งที่ควรแก่การฝึกมึงก็ไม่ฉลาด สมควรแล้วที่มึงตอบมากูไม่ได้ด่ามึงว่ามึงโง่นะ กูพูดตามที่มึงบอกว่ามึงไม่เห็นฉลาดเลย ก็ถูกต้องแล้วที่มึงจะไม่ฉลาดถ้ามึง
ดีบ่ขี่จักรยาน
โอ้ยก็ดีแล้วเนาะกันบ่ดีกว่ามันสิขี่มา
ดีซ้ำไหน
อุ้ยโดยเฉพาะจักรยานฉันข่อยขี่น่ะเด้อ
มันเป็นยังไงยาย
มันบ่มีอ่าน
เจ้านั่งมองไหน
เอากะนั่งมองเหล็กก็โดมันนั่นดิ เออสองมือกำแห้ง
เออ
ก้าวขาขึ้นจัง
เออเออเออ
สุกกับ
เป็นยังไงล่ะยายย่ำจะซุบเข้าไปฮะ
เออ พอจะได้ถีบมาน้ำทาง
สิถีบมาเลย
จันแรง จันแรงจันแรงจันแรงแต่จันแรงจันแรงแต่จันแรง ตกหลุมดังหัว เอ้ยจันดอกมาแต่ลงโลดเลย
ลงรถ
พอเมียตาย พวกเขาก็จัดงานรดน้ำศพ แขกเหรื่อก็มามากมาย อยู่ๆพวกเขาก็เดินข้ามศพเมียซะงั้น ผู้คนที่มาในงานก็ตกใจ ว่าผัวจะทำแบบนั้นทำไม ผัวก็ให้เหตุผลไปว่า ก่อนที่เมียจะตาย เมียได้สั่งไว้ว่า ถ้ามึงคิดจะมีเมียใหม่ มึงต้องข้ามศพกูไปก่อน
ก็สวยนะครับคู่มือนี่ คือมองมาเทียงโหลดเหรอครับ นัดหมูผมไปตั้งแต่เก้าโมงพุ่นจนตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วครับ
มีหมอดูทักว่าอายุสี่สิบจะรวยจริงไหมครับ กูจะรู้มึงเหรอมึงจะรวยหรือไม่รวยมันเกี่ยวอะไรกับกูล่ะ มึงทำมาหากินได้ไหมล่ะมึงมีความรู้ความสามารถในการทำให้ตัวเองรวยไหมล่ะ ไม่ใช่มึงไปฟังจากใครมาก็รู้ว่าสี่สิบจะรวยคนนี่ทักกูตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกูจะรวยกูยังไม่เห็นรวยเลย จนกูมาสามสิบแปดแล้วเนี่ย นะ ตอนหลังมานี่บอกกูสามสิบห้ากูจะรวยกูก็ไม่เห็นกูรวยเลย มึงจะไปเชื่ออะไรกับลมปากคน เนี่ยคนสันดานแบบเนี้ยกูบอกเลยไม่มีทางรวย ให้ตายมึงก็ไม่รวย เพราะมึงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงจะทำให้ตัวเองรวยยังไงแต่มึงกลับไปเชื่อหมอดูว่าหมอดูบอกมึงว่าอายุสี่สิบมึงจะรวย มึงก็ไปนั่งตั้งหน้าตั้งตารอว่าเดี๋ยวอายุสี่สิบมึงจะรวยแน่นอน รอไปเถอะกูบอกให้ ฝัน เพราะมึงสร้างเหตุไม่เป็น ฝันฝันเหมือนกูเนี่ยฝันลมๆแล้งๆกูไปเจอหมอดูหมอดูมาพูดเหมือนกันหมดกูรวยแน่ละวะยังไงกูก็รวย
การทวงเงินไม่จำเป็นต้องมีมารยาทนะคะ การมีมารยาทคือการใช้หนี้ค่ะ เข้าใจนะคะ
ใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ
ไอ้มันล่าน่ะนะตัวสั่นละลิกละลีนะวันๆไม่ทำหาอะไรจ้องหาผัว ต้องรักพอใจในสามีภรรยาของตนเพียงฝ่ายเดียวอย่าไปนอกใจคนอื่นอย่าไปนอกใจภรรยาตนเองเอาไปสอน
แม่หนูถามพ่อว่าพ่อเคยมีเมียกี่คน
แล้วพ่อตอบหนูว่ายังไง
ห้าคน
ก็ไม่เป็นไรหรอกแม่เป็นคนที่ห้าก็ไม่เป็นไรเรื่องมันผ่านมานานแล้ว
ไม่ใช่พ่อบอกว่าแม่เป็นคนที่สาม